แจกสูตร cocktail จากลส158 ที่ใครก็ทำตามได้ง่ายๆที่บ้าน ตุ้ยได้ชิมตัวนี้จากบูธคาราบาวในงาน THAIFEX แล้วติดใจในความเป็น rum ที่โดดเด่นด้วยความจัดจ้านแบบเครื่องเทศและสมุนไพรไทย ที่จิบเพียวๆก็ให้ความซับซ้อนอ่อนหวานแอบ spice บางๆ แบบนุ่มนวลหรือจะลองเพิ่มความซ่าสดชื่นคุ้นเคยด้วยโซดาก็ยังคงมิติความจัดจ้านได้อย่างมีเอกลักษณ์ หรือว่าจะเอาไปทำเป็น cocktail อย่าง mojito ให้รสเปรี้ยวหวานหอมสดชื่นไปกับกลิ่นมิ้นท์ส่วนประกอบก็ง่ายๆแค่นี้เลยมะนาวสด 1 ลูก น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนชา น้ำเชื่อม 20 ml น้ำมะนาวสด 20 ml ลอสอ158 60 ml ใบสะระแหน่1กำมือตบเบาๆ แค่ให้พอมีกลิ่นหอมออกมา ค่อยๆบดแค่พอให้น้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะนาวและใบสะระแหน่เขาส่งกลิ่นหอม แต่ถ้าบดมากไปอาจจะขมเอาได้นะจ๊ะ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี แล้วชิมให้ได้รสเปรี้ยวหวานตามชอบ จากนั้นเติมน้ำแข็งบดลงไปก่อนประมาณ 1 ส่วน คนผสมโดยเน้นจากก้นแก้วขึ้นมาด้านบน แล้ววนมาเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วสวยงาม ตามด้วยโซดาซ่าๆจนเกือบเต็มแก้ว จบด้วยคนเบาๆจากด้านล่างขึ้นมาอีกนิด เพื่อให้ความซ่าและรสชาติของตีสนิทใกล้ชิดจนได้รสชาติที่ลงตัว แต่งแก้วด้วยยอดใบสะระแหน่ตามด้วยมะนาวอีกหนึ่งซี่ เท่านี้ก็จะได้ mojito ออกเสียงว่า mojito ไม่ใช่โมจิโตะนะ เอาไว้ดื่มดับกระหายกันแล้ว ง่ายไหม หรือถ้าอยากง่ายกว่านั้น งั้นมาลองทำ cubalibre ไม่ใช่ Cuba Libre รอสอ158 60 ml ยำด้วยน้ำมะนาวสดให้ได้รสเปรี้ยวตามชอบ แล้วคนผสมให้พอเข้ากัน จากนั้นตามด้วยโคลาที่เปิดใหม่ซ่าๆแล้วก็แต่งด้วยมะนาวแค่เนี้ยเป็นอันเสร็จเห็นไหมโคตรจะง่ายเลย แค่บีบมะนาวใส่โคลาก็จะช่วยชูกลิ่นและรสจาก rum ที่ตัวเขาโดดเด่นด้วยกลิ่น spice ได้เป็นอย่างดี โดยรวมลอสอ158 เท่าที่ลองทั้งดื่ม pure ทั้งดื่มผสมโซดา หรือจะไปทำเป็น cocktail เขาก็ยังคงมิติความจัดจ้านซับซ้อนแบบมีเอกลักษณ์แบบ rum ได้เป็นอย่างดี แต่ไม่ว่าจะดื่มแบบไหนยังไง อย่าลืมดื่มไม่ขับ ดื่มอย่างมีความรับผิดชอบกันด้วยนะจ๊ะ